วิศวกรมาจากไทยเถียงกันกับฤาษีตาไฟ อันยองนิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้องนี่ฤาษีตาไฟ
เศร้า
สั่งการให้ล้างบ่อไว้กักเก็บน้ำซีอีโอและบรรดาเพื่อนฝูงก็ต้องย้ายกุ้งสะก่อนหน้าตาอาหารลาซากุ้งพร้อมวิตามินสามเกลอทุกเช้าซีอีโอก็ต้องรายงานการตายของซากการลอกคราบให้ฤาษีตาไฟทุกเช้าภาษาก็เขียนถึกแน่ผิดแน่ล่ะพี่น้องได้บ่ถึกฤาษีตาไฟเล่าก็สอนข้อยก็เถียงเล่าอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นภาษาบ้านข่อยเขียนได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะยามซีอีโอเถียงกันกับฤาษีตาไฟเล่าสิหัวตลอดสิคิดว่าข่อยหยอกเล่าซะได้บุญหลังจากอ้ายๆเพิ่นล้างบ่อเสร็จเรียบร้อยซีอีโออย่างนิ่มก็ต้องตรวจสอบการทำงานลงบ่อนั่นขึ้นบ่อนี่สอบมาตรฐาน
ซี นาน ทุก กุ้ง ภา อัน ข่อย บ้อง เล่า ซี ล ตรวจ
ไอ เอส โอเกี่ยวกันบ่ฮือพี่น้องนิสัยส่วนตัวซีอีโอเป็นคนขี้เล่นแต่บ่เล่นขี้เด้อพี่น้องเห็นผู้ใดก็หยอกเพิ่นระหว่างที่ซีอีโอทำงานอ้ายวิศวกรเพิ่นก็มาสั่งให้นอนโลนึงเด้อข้าวเดียวฤาษีตาไฟก็ย่างมาสั่งแปดร้อยกรัมเด้อก็บอกว่าสองคนคือสั่งบ่คือกันพี่น้องว่าสิเชื่อผู้ใดดีเพิ่นก็เถียงกันอยู่พักใหญ่สรุปแล้วเจ้าของฟาร์มก็ใหญ่สุดพี่น้องอันยอง
เกี่ยว นิด แต่ ระ ข้าว ข่อย ปี ดี สรุป